เอาละครับก็สวัสดีแฟนวันพีชทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอ่านมังงะวันพีชตอนที่ 1028 นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็มีชื่อตอนว่าแบรคิโองูยักษ์ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นฉากแรกก็จะมีการเล่าเรื่องก่อนนะครับผู้ที่กำลังสนทนากันอยู่ก็คือเปิดตอนขึ้นมานะครับก็อยู่ในสถานที่ภายในปราสาทห้องรับรองแขกในตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่าสมาชิกของหน่วย CP0 คนหนึ่งนะครับคนที่เป็นเหมือนกับบอสของหน่วยนี้คนที่ใส่หมวกและหน้ากากเหมือนกับเพนหน้านะครับในตอนนี้เขากำลังคุยโทรศัพท์จากบุคคลที่ลึกลับอยู่นะครับจะหาว่าเราโกหกหรือไง ฉันไม่ได้พูดแบบนั้นซะหน่อยเราเห็นมังกรอีกตัวที่หน้าตาไม่เหมือนไคโดโผล่มาต่อหน้าต่อตาเลยนะเจ้านั่นต้องกินผลปีศาจที่เวก้าพังสร้างขึ้นมาไม่ผิดแน่แล้วมันก็อยู่กับหมวกฟางลูฟี่ด้วยหรือก็คืออยู่คนละฝ่ายกับไคโดแน่นอน ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่จะฝ่ายไหนก็เป็นโจรสลัดกันทั้งคู่อยู่แล้วฮะแล้วนี่โทรมามีธุระอะไร เบื้องบนมีคำสั่งลงมาว่าในกรณีที่ไคโดตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทางรัฐบาลโลกมีแผนจะนำวาโนคุนิซึ่งเป็นประเทศนอกสังกัดเข้ามาเป็นประเทศภายใต้การปกครองของรัฐบาลโลกโดยตรง เราส่งเรือไปที่นั่นเรียบร้อยแล้วมีความเป็นไปได้ที่มันจะแพ้สักแค่ไหน เมื่อบุคคลปริศนาพูดประโยคนี้จบนะครับในตอนนี้เราก็เห็นว่ามีเรือจำนวนหนึ่งกำลังแล่นเรืออยู่ในแม่น้ำของวันโนคุนินะครับซึ่งดูจากรายละเอียดเรือแล้วก็ไม่น่าใช่เรือของกองทัพเรือนะครับน่าจะเป็นเรือที่ส่งมาจากรัฐบาลโลกโดยตรงทำตัวเหมือนโจรสลัดไม่มีผิดเลยนะบอกตรงๆว่าศึกนี้น่าสนใจใช้ได้เลยในระหว่างที่บอสของหน่วย CP0 กำลังพูดอยู่นั้นภาพได้ตัดมาเห็นกระดานหมากรุกของหน่วย CP0 ที่เปลี่ยนไปนะครับตอนเริ่มศึก 30,000 คนของไคโดปะทะ 5,400 คนของซามูไรปัจจุบัน 12,000 คนของไคโดปะทะ 8,000 คนของซามูไร บอสของหน่วย CP0 เขาพูดต่อนะครับแต่ก็ยังนึกภาพไม่ออกอยู่ดีว่าไคโดจะแพ้ได้ยังไงนั่นสินะเราจะรอรายงานต่อไปก็แล้วกัน แล้วก็มีคำสั่งหนึ่งจงควบคุมตัวหนึ่งในสมาชิกกลุ่มหมวกฟางควบคุมตัวนิโคลโรบินแล้วนำตัวเธอกลับมาซะและในตอนนี้นะครับก็เปิดเผยแล้วว่าบุคคลลึกลับที่กำลังคุยอยู่กับบอสของหน่วย CP0 นะครับนั่นก็คือล็อบลุจิซึ่งเขากำลังอยู่ในห้องแห่งหนึ่งที่มีคาคุและซูซี่อยู่ด้วยนะครับโดยในตอนนี้ครับคาคุกำลังนั่งหลับอยู่ตรงเก้าอี้นะครับและในตอนนี้ครับก็ได้มีการแนะนำตัวของล็อบลุจิอย่างเป็นทางการด้วยนะครับว่าหน่วยข่าวกรองของรัฐบาลโลกไซเฟอร์โพ IG0 ล็อบลุจิไม่ว่าฝ่ายไหนจะคว้าชัยไปครองการมีตัวตนอยู่ของผู้หญิงคนนั้นจะกลายเป็นกุญแจให้กับพวกโจรสลัดในอนาคตก็จริงของนายรับทราบในระหว่างที่ล็อบลุจิกำลังพูดอยู่นั้นในตอนนี้นะครับเราก็เห็นแล้วว่าโรบินเธอได้ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับและกำลังต่อสู้อยู่กับพวกลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัด100ร่วมกันกับบุ๊กในขณะที่กำลังวิ่งอยู่นะครับและโรบินเธอได้พูดกับบลูคไปนะครับว่ามีเธออยู่ก็อุ่นใจไปได้เยอะเลยนะบลูคโยโฮโฮโฮได้ยินงี้ผมก็คึกแย่เลยสิครับ จากนั้นนะครับภาพได้ตัดมายังสถานที่ท้องฟ้าเหนือวาโนคุนิโอเนียชิมะแล้วในตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่าโมโมโนสเกะเขาเหลือแค่ตัวคนเดียวแล้วนะครับยามาโตะเมฆมันไม่ยอมออกเลยง่ะเหลือเวลาก่อนจะไปถึงนครหลวงบุพาอีก5 นาทีใจร้ายจังอย่าปล่อยข้าน้อยไว้คนเดียวสิไม่สิเจ้าจะมัวคร่ำครวญเป็นคนใจเสาะไม่ได้นะโมโมโนสเกะเราทำได้ไม่ไหวอ่ะไม่รอดแงไม่สิยังไงก็ต้องทำจงออกมาเมฆเปลวอัคคีจงออกมา โมโมโนสเกะที่กำลังสร้างเมฆออกมานะครับในตอนนี้เราก็เห็นว่าเขาสามารถสร้างเมฆออกมาได้แค่ก้อนเล็กๆเท่านั้นนะครับถ้าข้าน้อยทำไม่ได้คนมากมายจะต้องตายกันหมดนะจะไม่ยอมให้เจ้าระเบิดลูกยักษ์นี่ตกใส่เมืองหรอกนะ และภาพได้ตัดมาที่ยามาโตะนะครับที่กำลังอยู่ในร่างไฮบริดโดยในตอนนี้นะครับเธอลองปีนขึ้นไปบนพื้นเกาะเนอาชิมะในขณะที่กำลังปีนอยู่นั้นเธอก็นึกถึงคำพูดของเธอนะครับที่ได้ฝากเอาไว้ให้กับโมโมโนสเกะฟังให้ดีนะโมโมโนสเกะคุงฉันจะกลับไปที่โดมหัวกะโหลกเพื่อลดความเสียหายในกรณีเลวร้ายสุดให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้หาในคลังอาวุธขนาดมหึมาที่ชั้นใต้ดินของโดมนั่นมีระเบิดเก็บไว้มากมายนับไม่ถ้วนถ้าไม่หาทางกำจัดพวกมันซะก่อนความเสียหายตอนเกิดภัยพิบัติจะรุนแรงขึ้นไม่รู้กี่สิบเท่า หาเดี๋ยวสิยามาโตะจะทิ้งข้าน้อยไว้คนเดียวเหรอและภาพได้ตัดกลับมาปัจจุบันนะครับในตอนนี้ยามาโตะเธอก็ปีนขึ้นมาถึงพื้นของเกาะเนียชิมะได้แล้วนะครับทันใดนั้นเธอก็กลายร่างเป็นร่างสั่นนะครับพร้อมกับวิ่งเข้าไปในปราสาทผ่านหน้าผ่านตาของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดบางส่วนไปนะครับฝากด้วยนะโมโมโนสเกะคุงถ้าเป็นเธอแล้วก็ต้องทำได้แน่เมื่อกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดนะครับเห็นอย่างนี้พวกเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเหวอหมาป่าตัวเบ้อเริ่มเลย จากนั้นภาพได้ตัดมายังสถานที่ภายในโดมห้องแสดงดนตรีในตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่าควีนที่ร่างไฮบริดนะครับกำลังปะทะอยู่กับซันจิควีนเขาได้พูดขึ้นมาว่าหยุดฉันไม่ไหวแล้วซิพร้อมกับโจมตีใส่ซันจิด้วยท่าไบรท์แพนมัดวายุกระนำซึ่งท่าการโจมตีเนี่ยของควีนนะครับเป็นการโจมตีด้วยกรงเล็บและดาบไปพร้อมๆกันนะครับทางด้านของซันจิที่กำลังใช้เท้าเตะสกัดและกำลังหลบการโจมตีนี้ของควีนอยู่นะครับแรงชะมัดว่าเมื่อควีนเขาเห็นอย่างนี้นะครับเอาหันออกมาโชว์หน่อยเซ่ ไอชุดรบของเจอมา66น่ะเมื่อพูดจบนะครับควีนเขาได้โจมตีใส่ซันจิกระเด็นไปอัดเข้ากับหินนะครับเมื่อชอปเปอร์เข้าอย่างนี้นะครับเขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับซันจิ ควีนเขาพูดต่อนะครับตอนสู้กับคิงเมื่อก่อนหน้านี้แกก็เอาชุดรบนั่นออกมาไม่ใช่หรือไง ถ้าจะไม่ผิดชุดนั่นล่องหนได้ด้วยใช่ไหมคงเป็นพลังวิทยาศาสตร์ของเจ้าจันละสิเมื่อพูดอย่างนี้นะครับควีนเขาก็ยิ้มออกมาซันจิที่กำลังลุกขึ้นมานะครับหือร่างกายเราไม่เหมือนเดิมจริงๆด้วยเอาสวมชุดสักทีสิวะวินสโมกเมื่อซันจิเขาได้ยินอย่างนี้นะครับเขาก็รู้สึกโมโหควีนอย่างมากเลยนะครับบอกแล้วให้ว่าให้เลิกเรียกชื่อนั้นสักทีอย่ามาปากดีทั้งที่ไม่รู้เรื่องครอบครัวคนอื่นนะเฟ้ยจะว่าไปพวกนั้นก็ไม่ใช่ครอบครัวฉันด้วยซ้ำไอชุดพันนั้นจ้างไงก็ไม่สวมหรอกเมื่อควีนเขาได้ยินอย่างนี้นะครับเขาได้โจมตีใส่ซันจิด้วยท่า Black Coffee แสงเพลิงทมิฬซึ่งท่าการโจมตีนี้ของควีนนะครับเป็นการยิง laser beam ออกมาจากทางกรงเล็บตรงส่วนปลายหางของเขานะครับ แต่ทางด้านของซันจินะครับเขาก็สามารถกระโดดหลบท่าการโจมตีนี้ของควีนไปได้นะครับและได้โจมตีสวนกลับควีนด้วยท่าดิยัมเบิลชองบาทาวายุปีศาจเบียงกุยล้อนชากลิ้วช็อตเตะเข้าไปที่ท้องควีนแบบเต็มๆเลยนะครับทำให้ควีนกระเด็นไปอัดเข้าพวกลูกกระจอกของกลุ่มจราดร้อยสูนะครับควีนที่ลุกขึ้นมาพร้อมกับร่างไดโนเสาร์เมื่อซันจิเขาเห็นอย่างนี้จะทำยังไงกับความอืดของไอ้ไดโนเสาร์นี่ดีนะฮึฮ่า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 แรงดีใช้ได้เลยนี่หว่าสำหรับลูกเตะที่ใช้แค่ขาเปล่าๆนะงั้นฉันจะให้แกได้ลิ้มรสพลังเต็มสูบของร่างไดโนเสาร์แบบไร้การดัดแปลงบ้างก็แล้วกันจงดูไส้เต็มตานี่แหละคือพลังแห่งราชันผู้เคยปกครองโลกใบนี้มายาวนานกว่า100 ล้านปี เมื่อพวกลูกกระจอกเขาเห็นอย่างนี้นะครับออกมาแล้วพลังที่แท้จริงของสิ่งมีชีวิตแห่งยุคดึกดำบรรพ์ แบคคิโองูยักษ์ซึ่งถ้าการโจมตีนี้ของควีนนะครับส่วนหัวของเขาที่ยาวไปถึงปลายหางหลุดออกมาจากส่วนลำตัวของเขานะครับและพุ่งเข้าไปหาซันจิด้วยความเร็วมากเลยนะครับเมื่อได้เห็นท่าการโจมตีของควีนทุกคนที่อยู่นอกนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอิโซมันโก้คาวมัสึชอปเปอร์เฮียวโกโร่บุปผาและพวกหัวหน้ายากุซ่านะครับพวกเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับหาร่างมันเป็นงี้เองเหรอ ทางด้านของซันจินะครับเขาก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเมื่อเขาเห็นว่าควีนนะครับกำลังพุ่งเข้ามาเขาหา ว่าเสร็จกัน และในตอนนี้นะครับควีนเขาได้รัดตัวของซันจิเอาไว้นะครับฮ่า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  ประมาทไปหน่อยนะแบล็คิโอซอรัสมันก็เป็นไดโนเสาร์แบบนี้นี่แหละความรู้ใหม่เลยเว้ยบ้าเอ้ยผู้ที่รอดชีวิตไปจากท่าแบคคิโอคดเกลียวนี่ได้จนถึงตอนนี้ยังไม่เคยมีแม้แต่คนเดียวเมื่อพูดประโยคนี้จบนะครับควีนเขายิ่งรัดตัวของซันจิหนักขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อพวกซามูไรเห็นอย่างนี้คุณซันโกโร่ ในขณะที่ควีนยังรัดตัวของซันจิแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับขนาดพวกยอดฝีมือที่ช่ำชองฮาคิเกราะทั้งหลายเมื่อพวกซามูไรเห็นอย่างนี้นะครับแย่แล้วเดี๋ยวคุณซันโกโร่ก็ได้ตายกันพอดีพอเจอแรงบีบอัดนี้เข้าไปกระดูกก็จะแหลกเครื่องในก็จะเละจนไม่มีทางลุกขึ้นมาได้อีกน่าผิดหวังสิ้นดีเลยว่ะไอ้ลูกจัดแต่ถ้าแกยอมโชว์พลังของเจอมาให้ดูฉันจะปล่อยแกไปก็ได้นะฝันไปเถอะ และในตอนนี้นะครับเราก็จะเห็นจรวดที่ออกมาจากร่างส่วนลำตัวของควีนนะครับจงดูนั่นให้ดีถ้าเป็นแบคิโอซอรัสทั่วไปขาทั้งสี่นั่นก็เป็นแค่ของส่วนเกินไม่ต่างจากตีนงูเลยแต่ฉันน่ะเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็เลยติดตั้ง Brachio Launcher ไว้ที่ส่วนลำตัวด้วยทันทีที่ฉันเรียกชื่อมันเจ้านั่นก็จะเล็งยิงใส่แก ทันใดนั้น launcher ที่อยู่ในร่างส่วนลำตัวของควีนนะครับได้ถูกยิงไปหาร่างงูยักษ์ของเขา เมื่อพวกลูกกระจอกเห็นอย่างนี้ท่านควีนไม่ได้ให้ยิงโว้ยตะกี้แค่อธิบายเฉยๆไอ้เบือกนี่ไว้ฉันเรียกชื่อ Brachio Launcher ดีๆก่อนแล้วค่อยแน่นอนว่า launcher อีกลูกหนึ่งนะครับได้ถูกยิงไปหาร่างงูยักษ์ของเขาอีกครั้งหนึ่ง ท่านควีนและครั้งนี้นะครับทำให้ซันจิหลุดออกมาจากร่างงูยักษ์ของควีนนะครับเมื่อควีนเขาเห็นซันจิร่วงถึงพื้นนะครับแต่ว่าฉันก็รัดแกสุดแรงไปแล้วเรียบร้อยแกน่ะตายไปแล้วว่ะทางด้านของชอปเปอร์นะครับเมื่อเขาเห็นอย่างนี้หาเป็นอะไรไปน่ะซันจิเอ้ยเอ็งยังไหวหรือเปล่า ซันจิที่ลุกขึ้นมานะครับในตอนนี้เราก็เห็นว่าขาซ้ายและหลังของเขานะครับหักแบบชัดเจนชอปเปอร์เมื่อเขาเห็นอย่างนี้น่ากลัวอ่ะซันจิกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอซันจิที่กำลังเดินเหมือนกับเป็นซอมบี้นะครับมันก็เจ็บอยู่หรอกแต่ก็ขยับตัวได้ปกติเลยแฮะเมื่อพวกซามูไรเห็นอย่างนี้นะครับคุณซันโกโร่กระดูกหักทั้งตัวแล้วไม่นั่นแล้วในตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่ากระดูกทั้งหมดของซันจิได้เคลื่อนตัวกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมแล้วนะครับร่างกายนี่มันอะไรกันอย่าบอกนะว่าพลังแบบเดียวกับเจ้าพวกนั้นท่านลึกตื่นขึ้นมาแล้วในขณะที่ซันจินะครับกำลังพูดอยู่นั้นเขานึกถึงอดีตนะครับในตอนที่เขาเข้าไปต่อยหน้าของอีจิจิในขณะที่ซันจินะครับกำลังสับสนอยู่ควีนเขาลุกขึ้นมาแล้วนะครับในตอนนี้พร้อมกับร่างไฮบริดและกำลังใช้ดาบของเขานะครับฟันไปหาร่างของซันจิจากทางด้านหลังไอเด็กเวนนี่ซันจิเมื่อเขาเห็นว่าร่างกายของเขานะครับกลับมาเป็นปกติแล้วกลับมาเหมือนเดิมแล้วทางด้านของชอปเปอร์นะครับเมื่อเขาเห็นอย่างนี้ซันจิอย่าเมอซี่ระวังข้างหลังก่อนทันใดนั้นควีนเขาได้ใช้ดาบของเขานะครับฟันเข้าไปที่คอของซันจิแบบเต็มๆแต่ดาบของควีนนะครับกลับแตกเป็นเสี่ยงๆโอ๊ย เอ๊ะไม่เอานาใครจะเป็นสัตว์ประหลาดแบบนั้นกัน เมื่อควีนเขาเห็นอย่างนี้นะครับเขารู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับหา จากนั้นก็ได้มีการเล่าเรื่องทิ้งท้ายนะครับพลังใหม่ได้ตื่นขึ้นแล้วและมังงะวันพีชตอนที่ 1028 นะครับก็ได้ตัดจบลงในฉากนี้ ครับผมก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับมังงะวันพีชตอนที่ 1028 ในตอนนี้นะครับก็ได้คลายข้อสงสัยแฟนวันพีชเสียทีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของซันจิว่าทำไมเจ้าตัวนะครับถึงบ่นอยู่ตลอดเลยว่าร่างกายของตัวเองนะครับผิดปกติไปนั่นก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้นะครับพลังของซันจิได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งเป็นพลังแบบเดียวกันกับพวกพี่ๆน้องๆในตระกูลเจอม่าของเขานั่นเองนะครับสถานการณ์บนเกาะโอเนียชิมะนะครับจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเรามารอติดตามกันไปพร้อมๆกันในมังงะวันพีชตอนที่ 1029 นะครับในสัปดาห์ถัดไปนู้นเลยนะครับเพราะว่าในสุดสัปดาห์นี้มังงะวันพีชงดนะครับ ครับก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านอย่างมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงณจุดๆนี้นะครับและถ้าหากผมเกิดพูดหลุดพูดผิดพลาดประการใดไปในคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับและผมต้องขอรบกวนทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะครับสิ่งนี้นะครับจะทำให้ทุกท่านมาเจอกันกับผมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับส่วนท่านใดที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ